ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะมาต่อกันที่วัดพระธาตุบุนะคะหรือพระธาตุโพนจิกเวียงงัวนะคะที่จังหวัดหนองคายค่ะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานเขี้ยวฝางของพระพุทธเจ้านะคะที่แม่นัทของเราค่ะเคยไปร่วมบูรณะพระบรมสารีริกธาตุเมื่อธันวาคมเมื่อปีก่อนนะคะซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะก็มีพระนะคะจากลาว สี่สิบห้า รูปค่ะที่จะเดินทางไปร่วมธุดงค์กับคณะธุดงค์อินเดียนะคะของคณะจาริกธรรมตามรอยบาทมาถวายสักการะนะคะพระธาตุและร่วมกันปฏิบัติบูชาและสวดธรรมจักรถวายโดยมีพระครูธรรมประทีปนะคะเจ้าอาวาสและชาวบ้านนะคะร่วมกันสวดบูชาด้วยค่ะซึ่งงานนี้นะคะแม่นัทแล้วก็น้องทิพย์ของเราค่ะได้ไปร่วมบุญนี้ด้วยนะคะซึ่งในวันเกิดของน้องทิพย์เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะน้องทิพย์ก็ได้เดินสายบุญกับเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะไปหนองคายนะคะก็ได้มีการไปเลี้ยงข้าวแล้วก็ขนมนะคะให้กับน้องๆนะคะที่บ้านราชาวดีได้อิ่มหนำสำราญกันนะคะทั้งข้าวยำไก่แซ่บ เค เอฟ ซี ไก่ทอดเทอริยากิผัดไทยโดนัทขนมปังไอศครีมนะคะน้องทิพย์และเพื่อนๆฝากเชิญชวนแฟนๆรายการผู้ชมนะคะไปส่งต่อความสุขให้กับน้องๆในวันเกิดวันสำคัญค่ะซึ่งน้องๆไม่มีโอกาสที่จะได้รับประทานอาหารพวกนี้นะคะก็เราก็ไปร่วมเลี้ยงอาหารน้องๆกันนะคะไปหาน้องๆนะคะเขาก็จะมีความสุขมากๆค่ะซึ่งน้องๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆที่พิการซ้ำซ้อนแล้วก็ไม่มีญาตินะคะอยากให้ไปส่งความสุขนี้กันได้นะคะไปที่เบอร์หมายเลขนะคะศูนย์สองค่ะห้าแปดสาม สี่สองสี่หกค่ะและศูนย์สองนะคะห้าแปดสาม สี่ห้าสองสองและศูนย์สอง ห้าแปดสาม สี่แปดหนึ่งแปดค่ะ